สวัสดีครับ มาพบกันในชุดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับผม Oracle of the Shapeshifter นะครับ LucyCavendish Artwork by JasmineBecketGriffith นะครับผมก็งานของ Jasmine นะครับ จริงๆแล้วจะออกมาเป็นสไตล์แบบนี้คล้ายๆเป็นตุ๊กตาบายเนาะคือหน้าแบนๆ หัวแบนๆ ตาโตๆนะครับ จะออกมาคล้ายๆแบบนี้หลายชุดเลยเนาะซึ่งชุดนี้นะครับเราก็จะมารีวิววันนี้ก่อนนะครับ ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนเนาะการแปลงแปลงร่างแปลงร่างเป็นอะไร ชุดนี้ได้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเช้าเนี่ยเข้าไปเช็คราคาดู หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะครับเนาะสมัยก่อนอาจจะแบบว่าดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เพราะว่าจำได้ว่าตัวเองอาจจะซื้ออยู่ในราคาสัก หกเจ็ดร้อย แปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมาวันนี้ปุ๊บเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ละนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของชุดนี้นะ ชุดนี้ยังเป็นปี หกหนึ่ง อยู่ หกหนึ่ง อยู่อยู่ที่ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ของของนางที่เป็นแบบนี้ มีทั้ง Shapeshifter มีทั้งเอ่อ Dark Knight หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบนี้พอเราเห็นหน้าปกปุ๊บ อ๋อ นี่งานของลูซี่กับงานของ Jasmine นะครับ ประมาณนี้เลย Oracle ชุดนี้เองเนี่ยก็บอกเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเอ่ย อ่า มาดูกันนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบห้า ใบด้วยกันนะครับ สี่สิบห้า ใบ คู่มือของเขาก็ทำออกมาดีนะ แล้วก็มีการบรรยายความต่างๆ นานา Introduction นะครับว่าการแปลงร่างจริงๆแล้วก็คือเป็นตัวของนางเอกเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ ไปสัมพันธ์กับสัตว์อะไรบ้าง เช่น พวก dragonfly แมงปอ butterfly ผีเสื้อ beetle เนาะอะไรประมาณนี้นะครับ rabbit hare raven อีกาเนาะ frog ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของเหมือนกับเป็นสัตว์ที่เป็นโทเทมนะครับ สัตว์ที่เป็นโทเทมประมาณเหมือนว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมันมีนิสัยแบบไหนนะครับ เขาก็จะทำนายไปตามนั้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ คู่มือก็น่าอ่านดีนะครับ คู่มือก็น่าอ่านดีนะครับ ก็มีวิธีการใช้ต่างๆนานานะครับ การ์ดก็มีทั้งหมด สี่สิบห้า ใบด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเราอยากจะสนุกกับการทำนายให้มากขึ้นเนาะเราก็สามารถที่จะอ่านตัวคู่มือนี้ได้ หลังๆเราอาจจะไม่ค่อยอ่านเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ดูจากหน้าไพ่นะครับ หน้าไพ่ทั้งหมด สี่สิบห้า ใบจะเป็นไพ่ที่แบบดูใหญ่นิดนึงนะครับ ก็เต็มไม้เต็มมืออยู่เหมือนกันนะประมาณนี้นะครับไพ่ของ Oracle ของ Lucy กับ Jasmine เนี่ยจะออกมาสไตล์นี้ใบเบ้งๆเท่าฝ่ามือนะครับ สับทีก็น่าจะง่ามง่ามนิ้วหงิกอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกสัตว์ต่างๆ นานาที่เมื่อกี้บอกนะครับ เป็นแมงปอเป็นกบเป็นผีเสื้ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ไพ่ก็ ความหนานะ ดูนะครับก็อ่อนตัวอยู่เหมือนกันนะครับหน้าไพ่ไม่ได้เรียงนะครับหน้าไพ่ไม่ได้เรียงเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเราจะให้ดูหน้าไพ่กันเลยเนาะ Little Red เอ่อ Little Red Riding Hood นะครับก็หนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมเอ่ย I am not a victim นะครับฉันไม่ใช่เหยื่อเนาะฉันไม่ใช่เหยื่อเอ๊ะมันจะแปลว่ายังไงนะครับ Your imagination your imaginary friend นะเป็นเพื่อนในจินตนาการ Childhood Treasure Reflect นะครับผม ก็ไล่ไปเลยละกันนะครับคือเนื้อหาของหน้าไพ่เนี่ยก็จะเป็นตัว หนูหนูตุ๊กตา ตุ๊กตาตาโตแล้วกันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๊กตาบายแต่คล้ายๆนะคล้ายๆสไตล์ของนางจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะมี คำเกริ่นแล้วก็บวกกับตัวขยายความแล้วก็เลขที่ใบนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหน้าไพ่ของนางนะครับก็ เอามาทำลายอะไรได้บ้างผมว่ามันก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยิงคำถามอะไรเข้าไปนะครับวันนี้มาให้ดูหน้าไพ่กันเนาะเป็นไพ่เก่าละแต่ก็ยังคงความงามอยู่นะครับ Little Orin เนาะ Wisdom as Light as the Feather นะครับผม Mermaid in the Koi เอ่อ โกเอะใช่ไหมตัวปลานะครับ ในบ่อปลานะครับผมเนาะโค้ยปลาโค้ยป่ะอืมนะครับผม Mermaid in the koi pond เนาะอืม pond pond นี้นะไม่ใช่ pond อื่นนะอืม Rediscover your individuality become the dragon นะครับวันนี้เนาะ อืม Snake Princess นะครับอ่าคล้ายๆกับด็อกเตอร์ Snake กับลิซ่าหรือเปล่าเนาะ นะ you are unlike anyone else นะครับเธอไม่เหมือนใครเลย your contradiction and com อะไรเนี่ย complexity are interesting นะครับ Brother Raccoon นะครับอ่ามีเพื่อนเป็นมีพี่น้องเป็น Raccoon a safe place for you to go อ่า Raccoon เป็นสัตว์ขี้กลัวปะชอบคุ้ยถังขยะเนาะ Oscar Orca Magic นะครับตัวปลาปลาโลมาหรือปลาวาฬปลาโลมาออสการ์เนาะ The Akashic Library Open นะ A time to say goodbye something is about to end for now นะครับ Elizabeth and the Lion เนาะอันนี้คือดูแบบ คล้ายๆ Elizabeth แบบ คล้ายๆแบบ Alice in Wonderworld เนาะประมาณนี้เลยนะ It is time to become a great leader เนาะเป็นเหมือนกับเป็นเวลาที่คุณจะแบบว่าเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้ Alice in the Sea of the Tear อ่านี่เอา Alice มาเลยเนาะ Alice in Wonderland นะครับผมก็ Alice in the Sea of the Tear อยู่ใน Alice ตกอยู่ในแม่น้ำแห่งน้ำตานะครับทะเลแห่งน้ำตา Cast away out of your depth นะครับผม Feeling abandoned เนาะ Po อะไรเอ่ย Poe Brave Fire นะครับผม you will not fear stop your this time ประมาณนี้นะครับ The Fairy Bee นะ My life is face นะครับ To Kiden นะก็ you must choose อุ้ยจะเลือกตัวไหนดีอ่าจะเลือกตัวขวางแบบ exotic ดีไหมหรือจะเลือกเปอร์เซียเนาะ Fiona and the Unicorn the Gift of the Square Sign นะครับผม Frog Princess นะ ประมาณว่าเป็นเจ้าหญิงกบเนาะ Heat White Council Readed อ่า Listen นะครับ Listen นะครับผม The Golden Phoenix นะครับ something you don't finish burst burn เหรอ burst back into life นะครับ burst burst into your life โอ้โห Wolf Moon นะครับ I will watch over you นะครับ Dragonfly Mermaid อ่า Dragonfly แมงปอ Mermaid มันสัมพันธ์กันยังไง You are attract wonderful news นะครับผมมีข่าวดีมา Once upon the midnight อืม delay นะครับผม Creativity genius writing expression artistic flow นะครับผม Snow White Snow White and her animal friend ไม่ใช่ Snow White and the คนแคระทั้ง เจ็ด หรือก็คนแคระขนมครกนะครับผม You inspire trust and confidence นะ Deep Dark Sea Mermaid นะครับผมก็จะเอาตัวละครแบบว่าที่เราคุ้นๆกันมาใช้เนาะ Deep Dark Sea Mermaid the find solution in the unknown place in the darkness นะครับผม A Royal Guardian เนาะ A magical protector is there for you อ่ามีผู้คุ้มกฎเนาะผู้ป้องกันตัวเอง The Mermaid and the Turtle นะครับ A elder will teach you อ่าคนแก่เนาะเต่าเป็นสัตว์ที่แบบดูแบบโบราณโบราณดูแก่ที่สุดเขาก็อาจจะแบบว่ามาสอนคุณในเรื่องต่างๆ ในการใช้ชีวิตหรือเปล่า Butterfly in Gloom นะครับผม After sadness happiness and the hope return อ่า ประมาณนี้เนาะคืออาจจะไม่จำเป็นต้องอ่านคู่มือนะ พอเราอ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะพอจะเข้าใจนะครับ wording ของเขาว่าเป็นยังไง แล้วเราก็ลองใช้รูปภาพเนี่ยกับ wording ของเขาเนี่ยในการที่จะแปลความ The Beautiful Little Worm นะครับผมเจ้าหนอนน้อยแสนสวยเนอะ take care of yourself อ่าเนาะหนอนบอบบาง หนอนไข่บอบบางบ้างนะ The delicate fairy and her ferret นะครับผม Change change is the nature good and yes is a can hurt นะครับผมประมาณนี้นะครับ Little brother little sister นะครับ sibling younger friend responsibility เนาะก็คือมีตัว ตัว sibling เนี่ยจะเป็นเพื่อนของเขาเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องละกันอ่า Little Brother กับ Little Sister ประมาณนี้ Hedgehog Love นะครับจะเม่นนะ Positive อ่า Uplifting New Friend ประมาณนี้นะครับ เจ้าหัวเม่นทั้งหลายคิซุเน่อ่าเจ้าหมาคิซุเน่ I will show you whom to trust นะใครที่แบบว่าดูน่าที่จะน่าเชื่อถือได้ เพราะว่าจริงๆหมาจิ้งจอกอาจจะแบบว่าดูแล้วแบบว่าเป็นความหมายที่แบบว่าไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย I will show you whom to trust นะครับผมเนอะ The Black Cat นะ Lost Magic Atonement นะ Liberant ประมาณนี้นะ The Calling Garden The Darkening Garden อ่าเขาบอกว่า New World อ่า is born นะครับผม New World is born ใช่ไหมอ่ะซูมนิดนึงสิครับนะ New World a new world is born เนาะก็เป็นเหมือนกับว่ากา Darkening Garden มีแต่มังกรอยู่เต็มสวนไปหมดเลย A twist in tale นะครับผม The unexpected a change you did not see coming อือเนาะการบิดของตัวละครการบิดของตำนานเนาะของเทพนิยาย The unexpected a change you did not see coming ประมาณนี้ The Fairy Ring นะครับอ่าเนาะ Lord of the Ring หรือเปล่าเนี่ย New skill advanced training rapid improvement นะครับ Strange companion in the stranger place นะครับผมก็การที่แบบว่าอยู่กับ Strange เนาะเป็น Strange in Strange place in Strange people อะไรประมาณนี้เนาะ companion คือ relation นะครับ Challenger use your imagination นะครับ Alchemy of the forest นะครับผม now you are independent and free เนาะคุณก็ดู free free ดูประมาณนี้ The mermaid of the emotion นะครับ complete commitment อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะ Scarce Beetle Armor you have a mighty shield นะครับ ก็คือพวกที่เป็นตัว armor ต่างๆเนาะก็คือเป็นพวก beetle แหละ พวกแมงเต่าทองปีกแข็งนะครับ you have mighty shield คุณก็จะมีเกราะป้องกันเนาะ Little Wolf Girl is like to be alone โอ้ น่าเศร้าจังเลยเนาะประมาณนั้นอ๋อ Quetzalcoatl อะไรเนี่ย Quetzalcoatl and Quetzalcoatl and the Princess of Time นะครับ The time has come the time to act is now ประมาณนี้เนาะเจ้าตัวเออยึกยือยึกยือนะ <laughs> time has come นะเวลามันมาถึงแล้วเวลาแห่งการที่จะ action ต่างๆ นานา The butterfly ferret นะครับอ่ามี ferret ที่เป็นปีก butterfly I am reborn ประมาณนี้เนาะ reborn repair repair อะไรก็ว่ากันไป Beauty and the Beast นะครับผมเนาะ Beauty and the Beast นะครับผม you need some space in the relation โอ้คุณจะต้องมีแบบว่าพื้นที่ระยะห่างด้วยประมาณนี้นะครับ Bad in the Belfy นะครับ Belfy Belfy นะครับ you can achieve great thing นะครับผม Miss Spider Web นะครับเอาเจ้าแมงมุม reconsider your alliance make new connection นะครับผม the unending sadness of the looking back นะครับ and uh, endless regrets นะครับ obsessive grief replacing the past negative nostalgia นะครับผมประมาณนี้เนาะก็ดูเศร้าๆ ดูแบบว่าแม่มันเป็นความเศร้าที่เราต้องมองหันหลังกลับไปนะประมาณนี้นี่ก็คือไพ่ชุดที่เป็นการแปลงร่าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าคุณจะแปลงร่างเป็นอะไรดีไหมประมาณนั้นนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็จับไพ่ให้คุณไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุดที่แบบว่าดูน่ารักน่ารักนะครับ เราลองมาดูไหมว่าลุงจะแปลงอ่ะพูดถึงลุงอีกแล้ว อืม <laughs> เราก็คิดถึงลุงทุกวันแหละเนาะอืม <laughs> ดูซิว่าชุดนี้จะเหมือนชุดเมื่อวานป่ะอืมนะคิดถึงลุงคิดถึงลุงลุงจะแปลงร่างเป็นอะไร อ่าเนาะลุงจะแปลงร่างเป็นอะไรดี เอาอันนี้ละกันอืม <laughs> ลุงแปลงร่างเป็นอะไรดี <laughs> Wolf Moon I will watch over you ฉันมองเธออยู่นะ อืมเนาะคล้ายๆกับโฆษณาที่แบบเขาทำเลยนะ อืม ลุงมอง <laughs> เคยเห็นป่ะ ใครเคยจำได้บ้างที่แบบลุงเข้ามาเปิดประตูแล้วที่แบบแบบรูที่ช้างเข้าไปทำลายบ้านช่องเขาอะเออ แล้วกำแพงแตก เสร็จแล้วเขาก็เอารูปลุงมาวางใส่แทน ลุงมองอยู่นะจ๊ะ อ่า I will watch over you เนาะอ่ะนางงามนางงามเมื่อวานนางงามเออนะแอนชิลีปะประมาณนั้นนะ ไม่ได้ดูเหมือนกันมัวแต่ไลฟ์อยู่นะครับแอนชิลีเธอสมกับความสวยของเธอหรือไม่อ่า the fairy ring the new skill the advanced training the rapid improvement อ่าก็ถือว่าถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ the fairy ring นะครับ เพราะว่ามันเป็น new skill ก็คือเธอได้ตำแหน่งเป็น Miss Universe ปะ The Miss เออ Miss Universe แหละ มีอยู่ Miss เดียวนะครับ Advanced Training เนาะเธอก็ต้องแบบว่า Advanced Training ดูแลตัวเองเนาะ Rapid Improvement นะครับผมก็เป็นการพัฒนาแบบเร็วๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไพ่ก็ตอบโอเคอยู่เนาะอืม แล้วทำไมลุงไม่ได้ใบนี้อืม <laughs> อ่ะแล้วมาดูซิว่าคุณจะได้ใบไหนอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้ก็น่ารักน่ารักถามเรื่องความรักอืมถามเรื่องความรักอ่ะถามเรื่องความรักจะตอบได้ไหมความรัก the of the emotion นะ complete commitment โอ้โห ความรักก็คือการรักษาสัญญาเนาะอาจจะเป็นการรักษาสัญญาแต่ชาติปางก่อน คนเราศีลเสมอกัน มันได้มาเจอกัน คนที่อาจจะแบบว่ารอคอยใครสักคนอาจจะยังไม่เกิดอะไรแบบนี้ได้ไหม The Mermaid of the Immersion เนาะ Complete Commitment ก็คือเหมือนกับคนสองคนจะได้มาเจอกัน มันก็คือเป็นการทำสัญญากันในชาติที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โอ้ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ เราก็แปลความเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องดูอ่านอาจจะไม่จำเป็นต้องอ่านเนาะแต่ถ้าอ่านมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบว่า เออ มันดูดีขึ้นมันดูแบบว่ามากขึ้นกว่าที่เราจะดูอะแต่มันจริงๆอะถ้าสมมติคุณมีความชำนาญ คุณก็โม้ได้เยอะนะครับอ่ะลองดูครับเนาะชอบชุดนี้กันไหม สวัสดีครับ